สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ พบกันในวันแรกของสัปดาห์ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้หน่วยข้าวมหัศจรรย์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องชนิดของข้าวนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับข้าวนะคะ เด็กๆฟัง แล้วเด็กๆก็เต้นตามนะคะ แสดงท่าทางประกอบไปด้วยเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเด็กๆฟังเพลงจบแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงคะสนุกไหมคะแน่สนุกมากเลยใช่ไหมคะแล้วเพลงที่เด็กๆฟังเนี่ยเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะใครรู้บ้างยกมือตอบครูเจนหน่อยเร็ว เป็นเพลงเกี่ยวกับหน่วยข้าวใช่ไหมคะ แล้วในเพลงเนี่ยเขาพูดถึงข้าวอะไรบ้างคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยข้าวอะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอุ้ยเก่งมากเลยค่ะข้าวหอมมะลิใช่ไหมคะ แล้วนอกจากข้าวหอมมะลิยังมีข้าวอะไรอีกคะ ข้าวอะไรนะโอ้ยเยี่ยมมากเลยค่ะข้าวเหนียวใช่ไหมคะข้าวอะไรอีกนะข้าวกล้องแล้วนอกจากข้าวกล้องกับข้าวเหนียวมีข้าวอะไรอีกคะ อุ้ยเยี่ยมมากเลยข้าวไรซ์เบอร์รี่ วันนี้นะคะคุณครูเจนก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของข้าวแต่ว่าคุณครูเจนเนี่ยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ที่ไหนเด็กๆอยากรู้ไหมคะ นี่เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมถ้าเด็กอยากรู้แล้วเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดข้าวกันเลยค่ะไปกันเลย
ค่ะเด็กๆคะสัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องชนิดของข้าวนะคะ วันนี้คุณครูเจนพาเด็กๆมาอยู่ที่ร้านขายข้าว เดี๋ยวเราจะไปดูชนิดของข้าวกันเลยนะคะชนิดของข้าวชนิดแรก เด็กๆเคยเห็นไหมคะ สีอะไรเอ่ย มีเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะลักษณะเป็น ยาวๆและปลายของเขานะคะก็จะแหลมๆเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เราเรียกว่าข้าวเปลือก เด็กๆพูดพร้อมกันสิคะข้าวเปลือกข้าวเปลือกมีสีอะไรคะ สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้าวชนิดต่อไปกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะเด็กๆข้าวชนิดต่อไปนะคะเราเรียกว่า ข้าวสาร ข้าวสารแบบที่เด็กๆเห็นแบบนี้นะคะนี่ มีลักษณะเป็นสีขาวๆมี ลักษณะยาวเรียวแบบนี้นะคะเราเรียกว่าข้าวสาร เด็กๆพูดพร้อมกันค่ะข้าวสารเก่งมากเลยนอกจากข้าวสารแล้วเด็กๆคิดว่าจะมีข้าวอะไรอีกคะช่วยครูเจนคิดหน่อยสิเอ๊ะมีข้าวอะไรอีกนะ โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ต่อมาตรงนี้เลย เราเรียกว่า ข้าวกล้อง เด็กเคยเห็นไหมคะ ข้าวกล้อง ข้าวกล้องเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลออกอ่อนๆนะคะ ข้าวกล้องเนี่ยมีประโยชน์มากเลยไหนใครชอบทานบ้างคะยกมือให้ครูเจนดูหน่อยใครชอบทานบ้างครูเจนเนี่ยชอบทานมากเลยค่ะเพราะว่าข้าวกล้องนะคะเป็นข้าวที่มีประโยชน์มากๆเลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะแล้วถัดจากข้าวกล้องเนี่ย ยังมีข้าวอะไรอีกหน้าไหนใครเคยทานบ้างข้าวชนิดนี้นะจะมีลักษณะออกเป็นสีม่วงๆเข้มๆเลยนะคะเด็กๆลองเดาซิว่าเป็นข้าวอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอุ้ย เยี่ยมมากเลยค่ะเรียกว่าข้าวไรเบอรี่เดี๋ยวเราไปดูข้าวไรเบอรี่พร้อมๆกันเลย ข้าวไรเบอรี่นะคะก็จะมีลักษณะเป็นสีม่วงๆออกไปในทางโทนดำๆนะคะก็จะมีลักษณะยาวเรียวเหมือนกับเมล็ดข้าวทั่วไปแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่เขาจะมีลักษณะสีเป็นสีอะไรคะเด็กๆสีอะไรนะ จะเป็นสี ดักม่วงๆออกไปทางโทนดำๆใช่ไหมคะ ข้าวที่ เด็กๆคะข้าวต่อไปเลยที่เด็กกำลังเห็นอยู่ตอนนี้มีลักษณะเป็นข้าว เป็นเมล็ดสีน้ำตาลใช่ไหมคะเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าคือข้าวอะไรเอ๊ะไหนใครรู้บ้างนะ ข้าวอะไรเอ่ยเด็กๆยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าคือข้าวอะไร เด็กๆพูดตามครูเจนนะข้าวมันปู เด็กๆพูดตามครูเจนนะคะอีกหนึ่งรอบข้าวมันปู เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นอกจากข้าวที่เด็กได้เรียนรู้ไปแล้วและอีกหนึ่งข้าวเนี่ยครูเจนคิดว่าเด็กๆเนี่ยต้องเคยทานแน่ๆเลยข้าวชนิดนี้จะเป็นข้าวอะไรนะคะเด็กๆตามครูเจนมาดูเลยค่ะ นี่ตรงนี้เลย มีสีอะไรคะเด็กๆโอ้ยเยี่ยมมากเลยสีขาวใช่ไหมคะแต่เด็กสังเกตดูไหมคะว่าจะเป็นสีขาวแบบอะไรเอ่ย จะคล้ายๆกับข้าวสารใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเราเรียกว่าข้าวเหนียว แต่ข้าวเหนียวเนี่ยจะมีลักษณะจะเป็นออกสีขาวแบบขุ่นๆแต่ถ้าข้าวสารเนี่ยจะเป็นสีขาวๆใช่ไหมคะแต่ถ้าข้าวเหนียวจะเป็นสีขุ่นๆแบบนี้ เดี๋ยวครูเจนจะเอาข้าวสารกับข้าวเหนียวมาเปรียบเทียบให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทางด้านฝั่งตรงนี้อันนี้เราเรียกว่าข้าวเหนียวก็จะมีสีขาวออกขุ่นๆอันนี้เราเรียกว่า ข้าวสารข้าวสารก็จะเป็นสีขาวนะคะไอเด็กดูนะสองข้างของครูเจน ฝั่งนี้นะคะคือข้าวสารฝั่งนี้คือข้าวเหนียว เด็กเห็นความแตกต่างไหมคะสีก็จะแตกต่างกันนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยเยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไปเรียนรู้ชนิดของข้าวกับคุณครูเจนมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจำชนิดของข้าวกันได้บ้างหรือเปล่าคะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ พร้อมหรือยังคะ ชนิดที่หนึ่งค่ะ จำได้ไหมคะ ชนิดแรกอะไรเอ่ย ข้าวเปลือกค่ะ ข้าวเปลือกคือเมล็ดข้าวที่ยังไม่ได้เอาเปลือกออกนั่นเองนะคะ ชนิดที่สองค่ะ ข้าวสาร ข้าวสารเมล็ดเป็นยังไงคะเด็กๆ เมล็ดยาว สีอะไรคะ สีขาวใสเก่งมากค่ะ ชนิดที่สาม อะไรคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเมล็ดยาว สีขาวขุ่นนะคะ ชนิดที่ สี่ ข้าวกล้อง ข้าวกล้องมีสีอะไรคะเด็กๆ สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ข้าวกล้องคือเมล็ดข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสีค่ะ ข้าวกล้องนี่นะคะ มีประโยชน์มากกว่าข้าวขัดสีถึง3เท่าเลยทีเดียวนะคะ ชนิดที่ 5 จำได้ไหมคะ สีม่วงๆค่ะ เก่งมากค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ มีประโยชน์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ มีโฟเลตสูง และบำรุงสายตาได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ชนิดที่ 6 ชนิดสุดท้ายจำได้ไหมคะ ข้าวมันปูค่ะ สีอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ข้าวมันปูนะคะจะมีแคโรทีนที่จะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A นะคะ ซึ่งสูงกว่าข้าวขัดสีค่ะ เด็กๆเรียนรู้ชนิดของข้าวไปด้วยกันกี่ชนิดคะ 6 ชนิดใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้ชนิดของข้าวไปแล้วนะคะ เด็กๆก็รู้ประโยชน์ของเขาว่าเขาทำให้เราเป็นยังไงคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆรับประทานข้าวให้หมดนะคะ และรับประทานเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อให้เราร่างกายแข็งแรงและเจริญเติบโตค่ะ มาถึงกิจกรรมทบทวนกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะให้เด็กๆวาดภาพนะคะ ระบายสีชนิดของข้าวให้สวยงามเลยนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูให้คะแนนกันนะคะ ใน2ช่องทางด้วยกันคือ 1. ทาง LINE 2. ทาง Facebook นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ